มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เราก็จะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังถึงช่วงว่าโอ้ยตะกี้น้ำขึ้นกันไปแล้วนะคะน้ำขึ้นยังไงคุณผู้ชมค่ะ
น้ำขึ้น
ใครที่น้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะคะ ยังไงค่ะ ยังเขาเรียกว่าอะไรนะฟ้าหลังฝนไง
อืม
ยังไงน้ำขึ้นมันก็ต้องมีลงคุณผู้ชมมันไม่ท่วมอย่างนั้นตลอดหรอกถ้ามันท่วมกันตลอดเราต่อเรือแก้ปัญหาระยะยาวกันไปเลย
ครับผม
แต่ไงเชื่อว่าน้ำต้องลดค่ะแล้วน้ำลดเราทำยังไงให้ห่างไกลจากยุงนะคะ
ครับ
เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันเอามาข้อแรกเลยแล้วกันนะคะเขาบอกป้องกันตัวเองค่ะเหมือนเดิมค่ะยังใช้มุ้งอยู่แหมมุ้งตอนน้ำท่วมนะคะพอน้ำลดก็ไม่ได้จำเป็นต้องทิ้งหรือว่าลอยกับกระแสน้ำไปบริจาคกระแสน้ำไปนี่ก็ไม่ใช่ก็เก็บเอาไว้ใช้ตลอดต่อเนื่องค่ะเพราะว่าช่วงน้ำลดค่ะก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะคะ
ครับ ใช้มุ้งอยู่เหมือนเดิม อืม ครับ
ที่ยุงยังชุมแล้วก็เยอะอยู่ยิ่งหน้าฝนแบบนี้แล้วก็การที่มันไปไข่ไข่ไข่ในน้ำแล้วเจริญเติบโตนะคะ
ใช่
เรียกว่ามุ้งสำคัญกว่าช่วงน้ำขึ้นอีกนะ
อืม
ยังไงก็นอนในมุ้งไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดบ้านของคุณนั้นยังมียุงแล้วก็ไม่สามารถกำจัดยุงได้ค่ะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาน่าจะมีนี่นะ คือไม่ไม่แน่ใจว่าแบบพวกเจ้าหน้าที่หรือว่าภาครัฐเนี่ยมีการสนับสนุนแบบว่ามีเอาเอาของยังชีพไปให้แต่ว่าไม่รู้ว่ามีเรื่องมุงนี้ด้วยหรือเปล่าไงจริงๆก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะ
อืม เออไม่รู้มีมุ้งหรือเปล่า ค่ะยังไงใครที่ได้มีโอกาสดูแลคนข้างเคียงหรือกำลังจะเอาของไปบริจาคนะก็อ่านหนึ่งมุ้งให้ไอเดียไปมุ้งอันที่สองกระดาษทิชชู่คุณผู้ชมไม่ใช่บอกน้ำท่วมแล้วก็อุ้ยมีน้ำอยู่แล้วจะต้องใช้ทำไมทิชชู่
ครับ เฮ้ยนั่นแหละไม่ได้
มันไม่ได้เพราะน้ำมันสกปรกอันที่สามตัวแทนของผู้หญิงค่ะผ้าอนามัยยังไงก็ต้องใช้อยู่ดีนะคะมันเลี่ยงไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามสิ่งนี้อ่ะลองใช้ลองดูว่าเอ๊ะตัดสินใจดูอาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกในถุงยางชีพที่เอาไปช่วยกับพี่น้องที่น้ำท่วมอยู่นะคะ
ครับ อืม ครับ อืมตัวแทนของผู้ชายนะครับเราก็จะ
อืม
เอา
เอาอะไรดีอ่ะอันนั้นไม่ต้อง <laughs> ฉันมองตาคุณฉันรู้เลยอ่ะอะไร
ไม่มีอ่ะ อืม สิ <laughs> อันนั้นก็บ้านก็คงพกกันเองนะครับ เอาเป็นว่ามาเรื่องนี้ดีกว่าผมว่าไอ้ถุงยางชีพอะต้องมีอันนี้นะถึงถึงไม่มีอาจจะไม่ได้มีมุ้งเพราะมันอาจจะใหญ่ไป
เออ ค่ะ
แต่ว่าผมว่ามันจะต้องมีพวกยากันยุง
อืม
<laughs> ที่คุณยังยิ้ม <laughs> ยิ้มกิ่มแบบว่า
<laughs> ทำไมฉันยิ้มให้คุณผู้ชมฉันรู้สึก happy ที่มาจัดรายการแล้วก็เจอคุณผู้ชมทุกเช้าแบบนี้ฉันก็นั่งยิ้มของดิฉันไปเรื่อยอะค่ะ
มีพิรุธอะไรอยู่ อ๋อเหรอ อ๋อ รู้สึก เช่นกันนะครับผมก็รู้สึกเช่นกัน
อ่ากลับมากลับมาอย่าทากันยุงอ่าน้ำลดเราใช้ยังไงใช้เหมือนตอนน้ำขึ้นไหม
มายาทากันยุง เหมือนเดิม เหมือนกันนะฮะเนี่ยอาฉีด
อ๋อเหรอเอาเตรียมพ็อป ฉีดอย่างนี้ค่ะเหมือนเดิมอะคุณผู้ชมแต่พอน้ำลดเรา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 ดีใจหน่อยพอเราฉีดไปปุ๊บเราก็บอกเฮ้ฉีดไปปุ๊บเฮ้อย่างงี้
ฉีดเหมือนเดิมนะฮะ คุณอยาก ทำไมต้องเฮ่อะ
ก็น้ำลดแล้วไงมันก็ดีขึ้นแล้วไงมันก็ท่ามันจะได้แตกต่างไม่งั้นน้ำลดก็ฉีดอย่างนี้น้ำขึ้นก็ฉีดอย่างนี้มันจะไปรู้ได้ไงว่าตอนไหนน้ำลดตอนไหนน้ำขึ้นอ่ะอันนี้เป็นท่าของตอนน้ำลดแล้วนะคะ
อ๋อ นี่ก็ โอเคจ้ะ จ้าจ้าแม่จ้ะ จ้า โอเค
เออ
คุณผู้ชมงงไหมงงนะแต่ว่าเธอกระจ่างแล้วนะโอเคครับเออเฮ่นะโอเคนะ
โอเคกระจ่างน้ำลดน้ำลดเฮ้ อืม
ไม่เฮ่ไม่ไม่ลดนะต้องเฮ่ด้วยนะฮะ
เออ
นี่แหละเขาแจกยากันยุง
เอามา
โอเค ไม่มีอะไรเลยใช้เหมือนเดิมทาจะทาจะฉีดจะอะไรก็ได้
ใช้เหมือนเดิมเลยนะไม่มีอะไรค่ะ
เสร็จแล้วก็เฮ
อ่ะตามสะดวก
นะแล้วก็ลดนะครับ
เฮ้แสดงว่าน้ำลดแล้วอืม
โอเคครับ มาต่อไปดีกว่านี่
ค่ะ มาควบคุมลูกน้ำ
นะ ควบคุมลูกน้ำ
ค่ะ อันนี้ก็ยังสำคัญอยู่นะคะเพราะว่าน้ำที่มันท่วมโอ้โหทุกอย่างน้ำขังไปหมดเลยเนี่ย
ครับผม
เรียกว่าพอน้ำลดแล้วบางทีก็ยังมีจุดน้ำขังต่างๆเพราะมาจากภาวะน้ำเต็มไงคุณผู้ชม
อืม ครับ
ถ้าเกิดเรามีลูกน้ำนะคะก็คือต้องลดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะคะ พอน้ำลดปุ๊บเราไปสำรวจตรวจตาว่าตรงไหนน้ำที่เราไม่ใช้เนี่ยหรือว่าน้ำเสียที่มันกักขังเนี่ยเราพยายามวิทย์ออกให้หมดเป็นที่เล็กๆ
อืม
เราคว่ำขันเลยเราคว่ำห่วงยาง
อืม
เราคว่ำทุกอย่างให้น้ำมันระบายออกนะคะ แล้วก็รอดูค่ะว่ามีตรงไหนอุ้ยถ้าตุ่มเรามีแบบว่าลูกน้ำเยอะอะเราก็ต้องคอยคิดหาวิธีอื่นๆแล้วนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าอืมถ้าบ้านใครยุงเยอะก็รีบแจ้งให้กับข้างบ้าน เพราะยุงของคุณเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าอุ้ยยุงบ้านเลขที่นี้จะต้องอยู่สำเนาทะเบียนบ้านบ้านนี้มันก็บินไปบ้านข้างๆต่อให้คุณดูแลดียังไงถ้าบ้านข้างๆยุงสำเนาทะเบียนบ้านข้างๆมันก็มาแวะเวียนคุณอยู่ดีเพราะฉะนั้นแจ้งอบตเลยค่ะ
เออจริง จริง ครับ
ถ้ามันเยอะจริงๆนะคะ แล้วทางการค่ะนี้ก็มีเป็นหน้าที่ของทางการเป็นสวัสดิการเขาก็จัดคนมาช่วยคุณ แต่ถ้ามันล่าช้าจริงๆก็แนะนำว่าถ้าพอจะมีกำลังทรัพย์กันก็ลงขันกันค่ะ
ครับ
แล้วก็มาช่วยเหลือกำจัดยุงซะเนาะ
อืม อย่างที่บอกนะครับว่ายุงพวกเนี้ยคือเกิดตรงนี้บ้านฉันอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าออกหากิน
อืม อ่า
หนึ่งกิโลเมตรนะครับ คือเขาสามารถออกได้
ฮะ หนึ่งกิโลเมตรเลยเหรอ
ใช่นะครับ คือมันก็สามารถบินไปเรื่อยๆนั่นแหละเพื่อที่จะไปหาเลือดมาดูดนะฮะ
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยในระแวกบ้านของคุณไม่ใช่เฉพาะในรั้วบ้านนะ
ค่ะ อืม
พอเลยรั้วบ้านเนี่ยก็ต้องดูแลด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
อืมมันบิน
มันจะรู้มาว่าบ้านนี้แบบมีเลือดเด็กเยอะอะไรเงี้ยแล้วมันก็แวะเข้าไป
มันก็คงแวะเข้ามา
ยุงมันจะมีเซนส์ไหม
มันก็อาจจะเลือด เลือด แล้วมันก็เข้าไปอย่างนี้ไง
อ่าชาติที่แล้วมันยุงมาแน่เลยเออ
เออมันก็ เป็นยุงนะฮะ
อืม
คุณตบผมหรือเปล่า
<laughs> คุณตบฉันทำไมเออเอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่ใช่ละคนละโฆษณาละ
เอาเหรอคนละโฆษณา
มาเรื่องต่อไปนะครับ สมมุติเราจะกำจัดไอ้พวกลูกยุงเนี่ย
ค่ะ อืม
อย่างที่คุณเนยบอกไปก็คือเป็นพวกน้ำขัง แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เป็นแบบว่าเหมือนแบบเป็นคูคลองเลย
ค่ะ อืม
แล้วแบบว่ามันเขาเรียกว่าไง มันตื้นเขินขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็มีน้ำขังอยู่เนี่ย
ค่ะ
เขาถึงบอกว่าพวกน้ำพวกนี้นะครับ พยายามให้น้ำระบาย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันตื้น
อืม
มัน มันมีการเขาเรียกว่าไงนะ เศษขยะทับถมกันเยอะเนี่ย
เออ
เขาบอกว่าให้ขุดออกไปบ้าง หรือว่าขุดลอกคลองออกไปบ้างใช่
ขุดทิ้งไปเลยทั้งก้อน
เพื่อ
อืม
ถ้าเกิดว่าน้ำมีการไหลเวียนตลอดเวลาเนี่ยยุงมันจะไม่อยู่แน่นอน
ค่ะ
เพราะว่ายุงมันจะวางไข่เวลาที่น้ำมันนิ่ง ใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าเกิดว่าน้ำไหลเนี่ย มันก็จะลดอัตรายุงไป
นี่
มันมาแล้วฮะ
มันมาเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สังเกตยุงมันจะอาฆาตค่ะพอเราพูดถึงมันปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมมันบินอยู่แถวเนี้ยค่ะ
มันก็จะมาเลย
แล้วรับรองว่าเด็กๆของบ้านคุณนะคะโดนแน่นอนอะยังไงนะคะ
ครับ
มีวิธีกำจัดยุงอีกมากมายนะคะ อยากนำเสนอแล้วก็ลองทำกันดูค่ะอ่ะที่กระซิบไป
ใช่
น้ำมาปลากินมด
เมื่อกระ น้ำมาปลากินมด น้ำมา
น้ำลดอ่ะมดกินปลาแต่น้ำทั้งมาทั้งลด
ไม่ใช่
ปลากินทั้งมดกินทั้งยุง
เออกินยุงได้ด้วยอ่ะ
เออ อ่ากินยุงได้ด้วยอ่ามันก็มีปลาโอ้ยไม่ใช่อย่าอยู่ดีเอาปลาคาร์ฟมามันก็ไม่ได้กินนะคะคุณปลาบางชนิดเนี่ยมันก็คือเออมันไฮโซไปมันไม่กินยุงมันกินแต่อาหารเม็ดนะอ่าปลาที่เห็นนะคะตามภาพนะคะแหมก็ปลาหางนกยุงปลาสอดเนี่ยค่ะปลาคุ้นเคยของบ้านเรานะคะนอกจากนั้นปลาพวกนี้เนี่ยยังมีราคาไม่แพงอีกด้วยแล้วก็หาซื้อง่ายที่สำคัญมันเพาะพันธุ์ตัวเองได้อย่างรวดเร็วนะคะถ้ามีโอกาสเพาะพันธุ์เอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็ปล่อยปลาไปในแหล่งน้ำของคุณค่ะไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำบ่อปลาบ่อที่คุณเอาไว้สวยงามค่ะหรือเป็นบ่อใกล้เคียงที่เรียกว่าอาจจะเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติแต่เป็นแหล่งน้ำขังนะคะคุณก็ปล่อยปลาหางนกยูงปลาสอดเข้าไปค่ะประมาณสักหนึ่งร้อยตัวเขาบอกว่าปล่อยหนึ่งร้อยตัวเนี่ยกินเรียบแน่นอน
อ๋อ ไฮโซไป อืม ครับ อืมรวดเร็วมากนะฮะ ครับ ครับ อืม
อืม
ก็คือในแหล่งน้ำของเราใหญ่ๆเนี่ยนะจริงๆเอายุงลงไปเอ้ย
ค่ะ ไปเอาปลาเออ
<laughs> เอาปลาลงไปสิ น่ะนอกจากมองเพลินแล้วยังมันยังช่วยเอื้อประโยชน์ให้กับเราด้วย
ปรับสภาวะแวดล้อมเออแต่ที่คุณบอกว่าเวลาน้ำตอนน้ำขึ้นเนี่ยอย่าเพิ่งเลี้ยงปลาแสดงว่าตอนเด็กๆเคยป่ะว่าแบบพอน้ำขึ้นปุ๊บมันพัดเอาปลาที่เราเลี้ยงไปหมดเลยเออ
ใช่ฮะ มันไปด้วยกันหมดเลยครับผม เนื้อปุ๊บตอนเด็กๆเลี้ยงเยอะเลี้ยงปลาเลี้ยงจระเข้เลี้ยง
จริงเหรอ
ไม่จริง
อุ้ยน่ากลัว <laughs> เลี้ยงปลาใช่ไหม
ไม่จริงหรอก <laughs> ล้อเล่นแหมจะมีที่ไหนล่ะแต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดว่าเลี้ยงตอนน้ำขึ้นเนี่ยมันก็ไปกับน้ำนะฮะก็ตอนน้ำลดปุ๊บหรือว่าในอ่างแถวบ้านเราหรือในบ้านเราเองเนี่ยเลี้ยงปลาไว้ดีกว่านะฮะมันจะได้ไม่เกิดยุงมาทำลายเราในอนาคตด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อีกหนึ่งอย่างเลยอันนี้เป็นทริคง่ายๆเลยนะครับเขาบอกว่าให้ปิดฝาภาชนะให้มิดชิด
ค่ะ ค่ะ
อย่างวิธีที่คุณเนยบอกก็ได้พวกกาน้ำเอาอะไรมาครอบไว้เนี่ย
อืม
หรือถ้าเรามีโอ่งที่บ้านก็เอาฝามาปิดหน่อยไม่งั้นเนี่ยเปิดไว้มันก็เป็นแหล่งของยุงอีกนะฮะ
ค่ะอา ใช่บางคนเขาอยากให้น้ำเห็นแสงหน่อยเขาทำเป็นมุ้งลวดเลยนะมาครอบตุ่มเอาไว้เอออย่างนั้นมันก็มีขายสำเร็จรูปนะคะคุณไปบอกเลยว่าวัดฝาตุ่มไปก่อนว่าของคุณยาวเท่าไหร่เดินไปบอกที่ร้านอุ้ยหน้ากว้างครึ่งเมตรจบเลยค่ะได้มาหนึ่งกระด้งนะคะกันยุงได้เลยทีเดียว
อื ม อ่า ครับ ได้มาหนึ่งกระด้งเลย
หนึ่งกระด้งมันเป็นแผงๆอะเป็นกระด้งแล้วเวลามันเปิดมันเทคโนโลยีมันสมัยใหม่มันเป็นครึ่งวงกลมแล้วมันเปิดวึกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดเวลาคุณตักน้ำก็ตักสะดวกอืม
เออเออจริงเหรอแล้วก็วางไปได้เลยใช่ไหม อ๋อง่ายมากเลยเดี๋ยวนี้เขาเขาเรียกว่ารู้อยู่แล้วว่าคนเราต้องการอะไรนะเขาก็ผลิต่
ใช
ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแบบสำหรับ
สนองความต้องการอืมแล้วก็ดีต่อสุขภาพของคุณด้วยบางทีมองอุ้ยคนผลิตมุ้งลวดจะมาช่วยเลยสุขภาพเราเนี่ยแหละค่ะเขาช่วยเลยเต็มๆนะคะยังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ไว้ใช้บ้างก็ดีค่ะ
ตอบสนองเลยใช่นะฮะ ครับ อืม อืมคุณเนยนี่ก็ดีเนาะ
อืม
มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำกันไปเยอะแยะไปหมดเลย
อุ้ยตลอดแต่ไม่มีขายนะคะโทรมาที่นี่ก็ไม่มีมุ้งลวดค่ะถ้าคุณผู้ชมต้องการเยอะเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาให้ว่าซื้อที่ไหน
โอ้จริงๆแล้วถ้าอยู่กรุงเทพเยอะแยะอุ้ยทั่วไปแหละผมว่า
อ่า มี ทั่วไปทั่วไปต่างจังหวัดก็ม
ร้านสะดวกอะไรอย่างเงี้ย
ี ต่างจังหวัดดีไม่ดีถูกกว่ากรุงเทพอีกเพราะเขาก็ไปรับมาจากที่ต่างจังหวัดนั่นไง
ถูกต้อง ไม่แน่เราไปถามร้านโชห่วยอาจจะมีก็ได้นะครับ
เออถูก
เออโชห่วยเขามีทุกอย่างอยู่แล้วจริงๆอ่ะ
อืม มีทุกอย่างแต่อย่าไปถามเซเว่นนะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไส้กรอกกับซาลาเปาเพิ่มมาด้วยเพราะเขาต้องถามเราทุกทีเออ
อืมถูกต้อง
<chuckles> ไปว่าเซเว่นเขาทำไม
เอาสเลอร์ปี้มิวไหมอะไรอย่างนี้
อืมอืม
ไม่เกี่ยวกับยุงเลยนะฮะ
ค่ะ <chuckles>
อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ต้องพูดถึงก็คือว่าใส่ทรายเหมือนเดิมเลย
เออ
ก็ถ้าเกิดน้ำมันลดลงแล้วเนี่ยเรารู้ว่าที่ตรงนี้มันยุงเยอะเนี่ยก็ใส่ทรายลงไปเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
เราจริงๆแล้วมันก็มันก็ไม่มีผลอะไรเนาะแค่มาจำกำไอ้กำจัดไอ้ผมเป็นอะไรกับ
ค่ะ ยุง มันก็กำจัดยุงไปได้คือแต่ถ้าในมุมมองเนยเนยเนยมองว่าแบบ
อืม
ถ้าเป็นเนยเนยไม่เลือกใช้ทรายนะ
ไม่ใช้ใช่ไหม
มันเปลือง <chuckles> ชอบวิธีบ้านๆนะ
เออจริง แต่จริงๆแล้วปล่อยปลาอะไรพวกนี้ก็น่าจะ work กว่าเนาะ
เออใช่ใช่ work กว่า work กว่า เพราะว่าแบบปลาพวกนี้มันเพาะพันธุ์เร็วนี่ไงเป็นเนยเพาะไว้ก่อนเลย
ครับ
คือยอมซื้อปลาไม่ยอมซื้อทรายไม่แพงห้าบาทสิบบาทเออ
ตัวหนึ่งไม่แพงด้วยนะ ผมไม่แน่ใจเออห้าบาทน่าจะห้าบาทนะฮะ
เวลามันออกลูกมาทียี่สิบตัวเลยนะ แต่ที่สำคัญคุณผู้ชมขอนอกเรื่องนิดนึง อย่าซื้อปลาโอ้ยสีดำก็สวยสีส้มก็สวยสีแดงก็สวย พอมันผสมกันคุณผู้ชมค่ะ มันมั่วพันธุ์สุดท้าย มันกลายเป็นสีดำค่ะ หมดทั้งบ่อเลยเอา
เอาเหรอเฮ้ยจริงเหรอ
จริง ๆ คือฉันตอนนี้นะจากประสบการณ์